สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ <laughs> พาเขาโขกเข้าป่าแล้วค่ะพี่น้องแต่ดึกแต่เดือนเลยจนได้เงี่ยงไฟฉายมายังมาสักพักเห็นแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม เจอกันเช่นเดิมครับผมมื้อนี้วันที่ 12แม่นบ่วะ
12 ตุลา
แม่นครับ
64เห็ดไข่ขาว
คลิปประจำวันที่ 12ครับผม เอาดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้ครับเห็ดไข่ขาวดอกตุ่มๆงามๆพี่น้องไปครับไปตามลุ่มตามไปหมาน้ำกันครับผม
ตามหลุม เห็ดไข่เขียว
ดอกที่สองครับ ตุ่มๆงามๆ เอา
เฮ้ย บ่เห็นเด้อ
กดกล้องให้ผมเนี่ย เห็ดเผิงหวานครับอาจสิอึมครึมจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเศร้าอยู่ นี่ครับ ใส่เฮ้ย
นี่
เก็บแล้วนะ
เก็บแล้วหาหกดอก
เอานี่ผมได้ดอกหนึ่งเห็ดเผิงหวานบ่
เออ
ใส่มึงกันน่ะ
นี่หนึ่งสอง
ว่าเห็ดเผิงหวานนี่ยังคือสิเป็นสีฟ้า
หวานว่ะนี่
นะ
เออ
เสบียงครับ ต้องเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องเขาโคกเขาป่า ใส่อิหยังอีก เห็ดหยัง
หวาน
เห็ดเผิงหวานครับอุ้ยมันหมานนะแม่หมานเห็ดเผิงหวานนี่แหละพี่น้อง มันแซ่บครับ เห็ดนานี่เด้อพี่น้อง เรื่องแซ่บบ่ต้องพูดถึงพี่น้องแซ่บแน่นอนครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่สงสัยสิฝนลิ่น
แม่นครับอันนี้ฝนลิ้นฝนลิ้นบ่เป็นหยังดอกตก บ่พอสิเป็นหยังแม่นครับ ก็สิประมาณ6 โมงเช้าแล้วล่ะพี่น้องเวลานี่
มันอะไรไข่
เนี่ย
เฮ้ย
อุ๊ย เฮ้ย
ริวริว
จังไดจัง
พี่มาเอาของเฮา
นะสวัสดีค่ะกนิกา Channel
สวัสดีค่ะ
พร้อมกับบ่าวสุวิทย์ครับผม
สวัสดีครับผม
จากช่องกนิกา Channel มาทางไหนนี่
อุ้ยพูดแล้วมาเดี๋ยวทั้ง ใต้สิไปเทิง
จังไหนยังยางตัดหน้ากันแม่สาวแป้งแม่
ด้านไหนไหนคน
ไปครับมานี่ไปเอาน้ำสาวเจยพุ่นสาวเจยเห็นไว้แล้ว
หอดโดนแล้วนะ
ฮอดโดนแล้วครับ
โอ้ย
ของเฮาบัดนี้
ใส่ของเฮา
ไปจะมาพอกัน ลูกก้มเนาะ
นี่ครับเห็ดไข่เขียวคือกันล่ะพี่น้อง
ดอกงาม
ยางมาว่าหันว่าแม่นผู้ใดพะนะว่าแม่นไทบ้านอื่น
นี่
ที่ไหนได้บ้านเจ้าของ
นี่ของเฮา
มาเฮ้ย พ่อคือกันล่ะ เห็ดไข่ขาวมา นี่ครับ สองดอกอยู่น้ำกันครับพี่น้อง ปึ๊บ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 เอานั่นเก็บเลย นี่ครับดอกตุ่มๆงามๆพี่น้อง
มัน
เออ พี่
ไหน
มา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 ตามมาตามพี่มาน้อง นี่อันนั้นบ่เอา มันน้อยอยู่
นี่นะ
แม่นครับอย่าไปแตะมันติล่ะ
อุ้ย
ห่วย
ขาหลุดโอ้
อุ้ย
เอาเป็นหยังดอก เรื่อย ดอกตู้มอะไรจัง
เห็ดไข่ขาวดอกงามพี่น้อง
ดอกตู้มนี่
นี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แล่นกิน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
หอมผึ่งผึ่ง
เอา เก็บเลยครับ
ตา
ดอกงามดอกใหญ่พี่น้องดอกนี้ ปนใส่ปลาทูตัวหนึ่งนี่อิ่มครับหอมแต่ว่า
นี่หอมตัวนี้
หอมหอมหอม
ก็ยังว่าหอมตัวนี้
ใส่
เอาไปทำเห็ดเน่าไง
บ่เอาดอกปล่อยไปเพิ่นไว้นี่แหละให้เป็นเชื้อต่อไป เห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้อง นี่งามงาม
มาพัดถาดไง
ฮ่า
กระดุง
ดอกงามอีกแล้วครับเฮ้ยแม่นสองดอกติเฮ้ย
ไหน
นี่ไหมโอ้ดอกเดียว
อุ้ย
ไงครับ เห็ดไข่ขาวพี่น้อง สองดอกครับอยู่นี่ สุดยอดเลย ไปครับตามไปเมืองอีกดอกหนึ่งพี่น้องดอกนี้ก็ใหญ่งามคือกันครับ จ้าเอ๋นาน
โอ้ย
เอากดถึกแล้ว <laughs> กดบ่ถึก งามแห้งพี่น้องสวรรค์แห้ง เอา กระตาครับ นี่ สวยงาม
เขาเห็นจุ่มหน่อยเขากำลังแว่มา
เอ๊ะมีเจ้าของตัว
โอ้ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง
คนแว่มาจุ่มนั่น
เห็ดไข่ขาวครับ
ไปเบิดยังพี่แตนยังมาหลับ
เอานี่ครับ
ย่างมาอุ้มเดียวกัน
แบกเข้าไปบ่ได้ดอกพี่น้องใกล้เห็ดบ่ได้เพราะว่าน้ำค้างอยู่ใบไม้มันหลาย
มานี่เธอ
อุ้ย
นี่
ตัดภาพมาดูของเรา
อุ้ยใหญ่เด้นี่เอาใส่มึงกับหนาโลด
บ่
อุตส่าห์กำลังสิงวกไปแล้วยางมาจ่วย
เต็มเร็ว
ดอกไงมันอันนี้บ่มันเมื่อยไปขัง
ดอกน้อยมันจังได้เก็บดูเนาะนั่นได้เต็มแล้วได้เก็บดูน้ำ เอานี่ครับมวนซืนหัวเซลกันอยู่ในป่านี่ล่ะพี่น้อง4คน นี่
สามดอกเต็มกระตา
หวาน
เห็ดเผิ่งหวานครับ
บ่นี่เลยตั้งจุดเทินเดี๋ยวนี้ บ้านของปลอม
นี่ ได้พอกินได้พอแล้วแรงแล้วครับนี่
เกินแต่เหลียว
โอเคแล้วนี่ เนี่ย มันห้อยเขาขุดคือเขาคือบ่เอาลงเลือกปันนี้บ้าวสุวิทย์
เบิ่งบ่าวสุวิทย์ขุดอีโปมเห็นแต่ห้อยเขาอันนี้
ห้อยเขาขุดเขาคือบ่เฮ็ดเลือกปันนี้
เลี้ยวสามโค้ง
พ่อจะจุก
อย่าจกเด้ออย่าจก
บ่ได้จก
เขาบ่อยากให้โจกดู
ถ้าจุกในทางแรงก็พ่อ
มัน
ถ้าแรงก็บ่เป็นตะจกดอกบ่ได้นอน
นั่น
พ่อโอ้ย
ตั้น
บ่คืออัน
บ่คือ
เห็ดดิน ดอกใหญ่ๆ
เห็ดดินเห็ดข้าวแป้งครับดอกงามแข็งดี
เห็ดข้าวแป้ง ก็เป็นได้สิโอ้
อุ้ย
สองดอกพุ่นพุ่น
นะ เอาตะขาเอาตะขาสั่น
เอาแต่ขาจะได้ดอกมันก็
ดอกก็แข็งนะ
เออ
เอาเบิดสั่นเอาเบิด เฮ็ดดินดอกงามๆพี่น้อง งามอีหลี
เฮ็ดกับแปะ บอกหลายๆเนี่ย
ยากอยู่ล่ะครับเพราะมันไปฤดูเฮ็ดแล้ว ตูเม็ดไข่เขียวครับ
นี่ดอกหนึ่ง
เฮ็ดหยังเหรอเฮ้ย
เฮ็ดโพด
จอบอีหยังกัน
เฮ็ดดินเฮ็ดข้าวแป้งครับพี่น้อง
เฮ็ดตัว
เฮ้ยเฮ็ดอีหลี
แป้ง
เฮ็ดสูนั่นแหละเฮ็ดน้องแป้ง
เอา
ได้เราอยากเบิ่งเฮ็ดเราหาจิปูม
ครับ ยายมาหาขุดกีโปมครับนี่แหละครับ
มาหลาบ่ทันได้
โอ้
โอ้ยายเราเพิ่งมา นี่
โอ้
นี่อุปกรณ์หากินของยายเพิ่นพี่น้องนี่แหละครับหากินตามฤดูกาลของภาคอีสานเฮาครับ
ลองขุดเบิ่งมันอันนี้
นี่ขุดให้ยายจักโตนะเฮ้ย
โตโลเบิ่งอุ้ย
ปาดเสียมไหม เสียมเป็นตะคุดดีแท้
อุ้ยนั่น
นั่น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  เอื้อ
โอ้เก่งแท้ว่ะ จ้า
ตัวเดียวอยู่ดี เป็นนี่หยัง
ทำพ่วน
เป็นหยัง
เรียกกัน
ฮะ
ไป ย้ายไปตรงไหน
จะไปโลไปนี่ว่าหากว่าจะไปเอา ใส่
โอ้ ใช่นะ
ยืนยางเลี้ยงหนากระดานเลยพี่น้อง สามคนเต็มถนนเลย เอาเข้าดอกใหญ่เข้าดอกตูมนี่แหละ
นี่ เอาเลย
มันแมนบ่ล่ะเฮ้ย
แมนก็แต่แมนเฮ็ดขอนเหลือม
เฮ็ดบดพะนะพี่น้อง
นี่ กำลังอ่อนๆ
ขามันคือยาวแท้
โอ้ยแต่ละขอนบ่คือกัน
นะ
เออ
ปาดเป็นแต่หยาบแท้ ตามจริงอะเฮ็ดขอนนั่นแหละครับ เฮ็ดขอนเฮ็ดบด อุ้ยบ่แม่นเฮ็ดขอนขาว
เฮ็ดของขาวนั่นบักม่วง นี่เฮ็ดขอนเหลือม
นะ
เออจ้า
เห็ดขอนขาวไอ้ที่มันคือจังเพิ่นเอาไปขายน้ำตลาดนั่นแหละอันนั้นเป็นเห็ดเพาะ เห็ดเพาะ เห็ดตัดแต่งพันธุกรรมเพาะเชื้อในห้องแลบ มันเลยออกมาเป็นแบบนั้นแต่ธรรมชาติก็เป็นแบบนี้แหละครับ ปุ่นๆอ่อนๆนั่น
ไอ้
นั่น
นี่นะ
แมน
นี่นะอ่อน
ครับ
แม่นบ่อุ้ย
อ่อนดอกมัน
อุ้ยอ่อนอีหลี
แต่ขาก็หยาบคือเก่าหั่นน่ะ
โอ้ยอ่อนซ้ำนี่ก็มุนเบิด นั่น อ่ะ
โอ้ย
เป็นหยัง
ถูกไหมหยัง บ่มันพอพร้อมกันถูกไหมหยัง เออ
บ่
โอ้ย
เอ้าแยงให้
เห็ดไข่เขียวดอกบักใหญ่แม่พี่น้องเบ้าชีวิตย่างกายไปซื่อๆแม่
ย่างมาเพิ่นพา
เออ ย้อนเว้าเลี้ยงกบนั่นแหล้ว
ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วอาจสิเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะตอนย่างหาเห็ดนี่ได้พระธาตุน้อยอยู่ค่ะได้พอกินพออยากอยู่พอแกงพอป่นอยู่รวมเห็ดแล้ว ก็คลิปอาจสิบ่ยาวปานใดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าก็ย่างโดนเติบพอดีมันบ่ได้อู้แมงมุมติดมา มันบ่ได้เห็ด ได้ส่ำนี้แหละค่ะเพราะว่ามันก็ล้าแน่ล่ะเห็ด คลิปอาจจะไม่ยาว แต่เห็ดก็ได้พอป่นอยู่พอแกงนำ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้ อุ้ยจะแม่นเราคุยกันดัง <laughs> ยายโอกับตาคมโอ้นั่นยายโอกับตาโดย เราหายให้กัน
เขาจบคลิปอยู่อย่าปากอย่าปาก
จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อว่าสิไปหาเห็ดอีหยังมื้ออื่น ไปหาเห็ดมาเมื่อยๆ บ่าววีก็ตำส้มบักหุ่งให้กินบัดนี้ ตาแซ่บเนาะ เข้าไปเปิดร้านอยู่ใดล่ะเพิ่น
ผมคิดอยู่ อยากมี
เปิดปิดเปิดปิดไหม
บ่
เปิดพูดขึ้น
เปิดจริงๆจังๆ ส้มตำแล้วก็ตำกุ้งตำปูตำทะเล
เว้าถึงเจ้าเฮ็ดแซ่บซุอย่างนั่นแหละมันแต่มันบ่ทรง
มันเป็นหยัง
เพราะว่าเจ้าอันมือหนัก มือหนักมันย้านมันขาดทุน อันใดก็ทรงคืออยู่
บ่ขาดดอกก็เอากำไรน้อยๆขอให้พี่น้องได้กินแซ่บๆอยากได้ร้านสักร้านอยู่พี่น้องทำเลเหมาะๆอยู่
ร้าน
ในตัวเมืองนี่
ร้านซักร้านน่ะนะ
ตัวเมืองสุรินทร์นี่ อยากได้อยู่
ร้านหัวเถิกนั่นดิ
ครับ
โอ้ย ถามจากใจจริง
โอ้ยอยากได้อีหลีล่ะเนาะผมสิตำขายอีหลีว่ะ
แล้วผู้ใดสิพา สาวเจ้ยไปหาเห็ดหา กบบัดนี้
ก็หาเห็ดนำสี่แยกไฟแดงก็ได้ว่ะ
เฮ็ดอยู่ไส
นำเกาะกลางถนนเด้เนาะเห็ดปวก
โอ้เราก็โตบ่ประสิทธิ์ อ่ะเพิ่มความแซ่บ นี่โอ้ นี่นะ
รับรองผู้ใดได้กิน ตำบักหุ่งฝีมือผมนี่ติ เอิ้นหาเลยครับอีพ่ออีแม่
อยากให้พ่ออีแม่มากินนำ
แม่น
เบิ่งติล่ะเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อล่ะพี่น้องนี่แหละมาเมื่อยๆบ่ได้กินอ่างแล้วค่ะพี่น้องส่ำนี้แหละ
แซ่บแน่นอนครับมันมีสูตรในหัวผมอีกอยู่ที่สิมาตำแบบ ตำขายนี่
เจ้าไปเรียนมาติ
บ่ครับผมบ่ได้เรียนมันอยู่ในมันโลดแล่นในสมองเอง
นะ
อันนี้เรื่องจริง
เอออีหลีแหละ
มันอยู่ในหัวเอง
แต่ว่ายำเจ้าคือเฮ็ดบ่เป็น
ยำผมเฮ็ดบ่เป็นอีหลี
เออบัดตำบักหุ่ง
ยำผมเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าตำนี่ผมเฮ็ดเป็นอยู่มัน
ซุบักเขือเจ้าเฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็นแหล้วเนาะกะลาซุปบักเขือซื่อๆ
น่ะ
ครับเอาไปย่างก่อนบ่แม่นติ
ก็ต้มแล้วเนาะ
บักเขือยาวไปย่างแล้วมาเอาบักเขือยาวไปย่างแล้วมาป่นแซ่บ
อ๋อบักเขือแม่นบักเขือยาวก็ย่าง โอเคไปใส่ถาดหิวแล้วหิวแล้ว ปาด มาเด้ออีตาโดยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ปาดเดี๋ยวฝีมือ มีหอดผ้าขี้ริ้วนำ ผ้าขี้ริ้วลวก โอ้ จะแซ่บสังเนาะ
จานนี้ 150
โอ้ย คือถืก
โอ้ ถาดนี้ 150